โอ้ยโอ้ย
รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่รุนแรงเด็กๆไม่ควรทำตาม และได้รับคำติชมอย่างเหมาะสม
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับพวกเรา FUBAR หลังจากคลิปที่แล้วกลิ่นเพื่อนใช่ไหมดมให้รู้ว่าใครก็ไม่ได้ถ่ายมานานมากนะ
ดมให้รู้ว่าใคร
กลับมาเจอกันอีกครั้ง
เสื้อเหมือนเดิมนะครับ ผมยังยาวเท่าเดิมเลย
เอ้ย นะฮะเกมนี้เกมของวันนี้มีชื่อว่าอะไร น้ำเข้าปากองค์บากเข้าสิงนะฮะกติกาเราก็แต่รอบนี้ไม่จับฉลากนะ รอบนี้จะโอน้อยออกครับผมแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมละ2คนนะครับผม โดยเราจะทำการแข่งกินน้ำแต่ละเลเวลอ่ะ
อะไรแบบ
เลเวลแรกเป็นน้ำเปล่าเลเวลที่2
เครื่องดื่มชูกำลัง
เลเวลที่3นมนม
นมวิเศษ
เลเวลที่4
น้ำอัดลม
เลเวลที่ห้า
น้ำอัดลมที่ใหญ่สุด
น้ำมันลม โอเคนะครับผม
น้ำมันลม มึงเหมือนใครสักคนหนึ่งในหนังเลย
โดยเราจะทำการ จับเวลาภายใน 100 วินะครับผม ใครจะกินทีมไหนจะกินได้เยอะกว่ากัน เหลือน้อยกว่ากัน ใครที่เหลือเยอะกว่า ทีมนั้นถูกลงโทษด้วย
สีผสมอาหาร
อ่า
สีผสม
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 อาหาร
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 เราจะเคลี้ยงสีผสมอาหารใส่น้ำ
ใส่ทำไมน้ำ
ฮะ
ใส่น้ำในสีผสมอาหาร
เออ มึงโหลดแล้วมึงโหลดโหลดใหม่อ้าวต้องซ้ำ
ใส่สีผสมอาหารนะ
เก่งมา
เราจะใส่สีผสมอาหารไปในน้ำ
แล้วปลาใส่
ใช่ เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โหดูรุนแรงมากเลยนะเนี่ย
ช่องนี้เด็กดูไม่ได้เลย
อ่ะ
เป็นควยก็ไม่ได้ให้เด็กดูไอสัตว์
จะเป็นยังไงกันนั้น
เฮีย
ไป
Ready and man อีดีดาลอยน้อยออก
เฮ้ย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 สุดยอดน้อง
ใครใครทีมไหน
ผมอยู่ทีม Red ครับผม เพราะว่ามันต้องแรงทีม
อ่ะ
Red
อันนี้ทีมอะไร
คาเดฟเว็บแดง ทีมเหย้าครับ
ยาว
If I gone for to left and and to life two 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 and two two and days yeah
มันแปลว่าอะไร วะ
เดี๋ยวขึ้นซับไปข้างล่าง
you got it ready yeah you are ready yeah ready yeah
เมยเมยเมย ready go
เฮ้ยเฮ้ยน้ำหกอ่ะน้ำหก
เอาเลย อีกยี่สิบวิ
แพ้กูแล้วกินช้างเงี้ยแพ้กูแล้ว เฮ้ยโหดูดิที่เสื้อเยอะกว่าที่ปากอีก
โอ้โหเยี่ยวแตกกินแล้วเยี่ยวแตกได้ไหมสัสกินที่ปากแล้วที่เสื้อ
ดีนะเสื้อไอพีนาโน
เฮ้ยมึงเลเวลแรกเลเวลแรก
กินที่ปากเสียงที่ไหนฮะ
เฮ้ย ล้างหน้าไม่ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยยี่สี่กองไอ้สัส
โอ้เล่นกันโอ้
เฮ้ ยแกล้งอ้วกเลยสิบวิไม่ใช่เหรอเอาสิบวิไม่ใช่เหรอนาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสามสิบวิ
เอาละเลเวลสองเลเวลสอง
ไอ้น้ำแตก
นี่ไปเปิดเลน
ไอ้พีเร็ว
เวลาไม่รอใคร
มึงจะเก็บไปกินกับเหล้าไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้สัสแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นนี้เก็บเก็บไปกินกับเหล้ากูรู้
น้องหมดก่อนเลยอีกไอวี
อีกสี่สิบวิ
ไปก่อนเลยต้องรอได้ดอยคำคนหน้าไปเลย
เออไปก่อนเลยไปเลยเออนะครับไปเลยเร็วเร็ว
โอ้แน่นว่าเออ
เปลืองของอย่าได้คำแพงเสียเร็ว
แล้วแล้วแล้วกี่วิแล้วกี่วิแล้ว
กูกูจะอ้วกเลย อีกยี่สิบวิ
เฮ้ย กูบ้าแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย
อีกยี่สิบวิ อีกยี่สิบวิ
กินกิน
เร็ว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 ให้หมดนะครับให้หมดหมด
มันอยู่ริมทะเลอะ
เนี่ยที่มึงเปิดอยู่เนี่ยให้หมดเลย
แน่นแน่นเฮ้ยเช็ดปากมึงหอมยังวะ
ห้าสี่
ชิวจัดไอ้เหี้ย
สามสองหนึ่งหมด
จริงปะเนี่ย
หมดเวลาเหลือเท่าไหร่ไหน
เวลา
พอพอพอ
เหลือเท่าไหร่
เอ้ย
อ่า
มีจะพูดอะไรกับเขาเรียกทีมฝ่ายตรงข้ามนิดนึง
อ้าวว่ามา
อ่า
พวกมึงไม่รอดหรอก แค่นี้ก็แน่นแล้ว
อืมหันมาดูหุ่นทีมตรงข้ามหน่อย
อืม
มีที่ให้เข้าเยอะ
พวกโง่
ทีมผมอะไม่พูดของจริง มาดูกันเลย
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้
ปากรั่วไหมเนี่ย
ออกมาข้างๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้โกงครับไม่ได้โกงผมไม่เปียกเลยตัวผมไม่เปียกเลย
เหงื่อเหงื่อเหงื่อ
เฮียฮะนี่หนังโกงเหรอ
มีคนงอไง
ช่วย
หมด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 
ช่วยเขาเรียกว่าช่วย
ดีดีดี
ใช่ช่วยช่วย
เฮ้ยอย่ามันซ่า
เฮ้ยดีว่ะเลยเปิดระเบิดแน่เลยดูทรงนั่นน่ะ
กูแกะรอยคำไม่ได้ โอ้ยน้ำแตก
กี่เบกี่เบกี่เบแล้ว
เออห้าสิบวิห้าสิบวิแล้ว
ห้าสิบวิแล้วห้าสิบวิผ่านไปแล้ว เอ้ย เอ้ย
ทำแบบนี้มาเวง
โอ้ยไอ้เคนขี้โกงนี่ไอ้เหี้ย
น้ำเปล่ามาไงวะ
เอ้ย โอ้โหได้เลย เออ มึงนี่มัน
หนึ่งนาทีผ่านไป
โอ้ย
กูเร็ว
มึงก่อนเลย
ห้าวิ ไอ้ขวดล่างเลยเพื่อน เคกินไม่ได้
อ่า
อ่าอีกยี่สิบวิอีกยี่สิบวิ เออไปห้างดิไปห้าง ห้าสิบวิห้าสิบ
รวมเร็ว
เก้าแปดเจ็ดหก
โอ้
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา แพ้นะฟาวกินกินแล้วเอาออก
เออพ่อมึงอะ
เอาจริง
นับไหมเนี่ย
อันนี้ฟาวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามกรรมการ
เอ อ เออ นี่มึงไปดูกล้องแต่ตระดาษได้พวกมึงเลยไอ้สัส
มึงตอบดีๆเขาไง
ฟังกูนะเปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ยเปล่าอะไรอะกูกินหมดอะ เวลาหมดแล้วค่อยอ้วกอะ
สามสองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ย
มันกินแล้วเอาออกอะ
เออ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเวลาหมดแล้วก็พวกกูไม่ได้กินต่อดิเออ
ก็เกมมันจบแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเราดูภาพช้า เมื่อกี้เมื่อกี้เวลาหมดยังตอนตอนอ้วก
เวลาหมดแล้วหมดเวลาแล้วค่อยอ้วกกูนับอยู่ นับอยู่
มาครับ การแข่งขันก็จบสิ้นลงแล้วแต่เราไม่สามารถตัดสินได้ เพราะเนื่องจากทีมหนึ่งก็โกงอะครับ อีกทีมหนึ่งก็ไม่เห็นคุณค่าของของกิน เอาออกเฉยเลย อย่างนี้ก็ต้องทำการลงโทษทั้งคู่เลยครับผมไป
โกงอะ
พวกมึงอะแพ้แล้วก็มา
โกงอะ
กูไม่สนับ
พานไอ้เหี้ย
มึงโกงไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงก็อ้วกไอ้สัตว์หายออกมาทั้งหมดเลย
สนับสนุนรัฐบาลชุดร่วม
ไอ้เหี้ยแต่มันวิ่งเข้าไปในท้องกูแล้วไงสัตว์
โกงอะ แล้วมึงก็ออกมาไง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบโอ๊ะ
Shut the fuck up Shut the fuck up Shut the fuck up man
เออฝรั่งมาอีกแล้วเฮ้ยเหี้ยคุย
ย้อนย้อนดูย้อนดู
เอาไว้คุยอย่าไปนิ่ง
ไป
ผมคนแรก
เฮ้ยดูกล้องนี้ด้วยดูกล้องนี้ด้วย
คาถาวาลี
แบตจะหมดแล้ว
อ้าว
เอาเลยนะ
ว้า
โอ้โห
โอ้ยเยี่ยเหมือนโดนกระทืบเลย
มามากูไม่โดนจังเลยอะ
ไปดีเจ็ด
เทสระยะแค่นี้ เอ๊ะต่อต่อลองเทสลองเทส
เร็ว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 
โอ้
ตัวสองเข้ามา
โหจุกว่ะเฮียเขาจุกอะไอ้ภูมิโหถ้าโดนขนาดโดนข้างๆยังจุก
อะพูดพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
กาน้ำกระแพง นาคี
เฮ้ยจะ
วารี
เอายังเพื่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูนิ่งเลย
หนึ่งสองสอง
โอ้ย
มา มาเลยตรงมันโดนต่อยเลยสัตว์
นี่เดี๋ยวดูนี่ มามา
อย่างแน่น
อ่านะหนึ่งสอง
เอ้ย
เล่นปากกูเลยเลี้ยวเมนหนีเกต
ทำไมพูดด้วย
ตาเราแล้วเพื่อน
ไอเค
ไหนความความรู้สึกคนปลาเป็นยังไง ความรู้สึกคนปลาไอสัตว์พูดอะไรหน่อย
มาแล้วก็มึง
สุดยอดครับ
อะยัง
อ่าพูดอะ
จะสักเท่าไหร่กันครับผมเนี่ยเออ
นี่เดี๋ยวมึงรู้เลยเท่าไหร่ยี่สิบกับกูอะ
แค่แค่น้ำเนี่ยเออ โอ้ยอ้าว
เอายังหลับตาหลับตาหลับตา
อะ
หลับตา โอ้ย คุณระวังไอ้เพิ่งเพิ่ง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้บูม
ใส่ผ้าอะไรครับ ใส่ผ้าอะไร
ใส่อะหลวงพ่อแหวนอะหลวงพ่อแหวน
หนามทั้งนั้นเลย
แหวนจริงๆอะ
อ่า
น้ำแดง
นะโมพุทธายะ
เฮ้ยพูดดีว่ะ
เฮ้ย
หลับตาหลับตาไว้
โอ้ย
อะไรจะไว้ใส่พี่ เป็นล้มยังเพื่อน สงสารมันว่ะ
เฮ้ยมนุษย์เฮ้ยมนุษย์
โอ้ย
เฮ้ย ครึ่งหนึ่งเลยอะด้วย
อ่า
ไอ้ยังแม่งสุดท้อนว่ะ
เฮ้ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้
เฮียโคตรเปรี้ยว
เขียวแดง
แดงเขียว
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
แดงเขียว
เหมือนโดนต่อยเลยเว้ย
เนี่ยแหละคือพี่จ่ายแดงกับเขียวมึง
จบกันไปแล้วนะครับกับพวกเรา FUBAR นะครับ ผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกๆอย่างนี้ ตลอดไปเลยนะครับผม